แพทย์หญิงถอดรหัสลุคแถลงข่าวบอสมินพีชญาทำไมต้องใส่สีขาวค่ะ เป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับข่าว ดิไอคอนกรุ๊ป บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อของขายไป ที่มีเหล่าคนบันเทิงร่วมอยู่ด้วยหนึ่งในนั้นคือนางเอกดังมินพีชญาค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเธอได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง มินพีชญาปรากฏตัวด้วยชุดกระโปรงสีขาว ล่าสุดคุณหมอแอมเจ้าของเพจได้ออกมาโพสต์ภาพบอสมินพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ถอดโค้ดลับ แฮชแท็กจิตวิทยาการแต่งตัวของบอสมิน อันนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรในประเด็นดราม่าดิไอคอนกรุ๊ปแต่หลุดลุคแถลงข่าวมีนพีชญา รู้แล้วเห็นรู้สึกว่าเขาเตรียมตัวมาดีมากเลยลองถอดเล็กๆน้อยๆตามความเห็นส่วนตัวค่ะ แต่งตัวสีขาวเท่ากับสีที่ดูบริสุทธิ์ cutting ด้านบนเรียบเนียบให้ดูน่าเชื่อถือ แต่ปลายกระโปรงบานออกช่วยให้ดูเด็กอ่อนไหวมากกว่ากระโปรงสอบ น่าจะตั้งใจ match look ให้ดูบริสุทธิ์ไร้เดียงสาแต่ยังสง่าน่าเชื่อถือเบาๆ สอดคล้องกับการปล่อยผมยาวม้วนลอนอ่อนๆดูสบายๆ ให้ feel แบบว่า minimal look น่าปกป้องน่าเห็นใจ ลุคแต่งหน้าวันนี้เน้นให้ดูสะอาดตา เส้นกรีดตาต้องไม่คมมาก ไม่ลากขึ้น ถ้าสังเกตดีๆ เขาจะกรีดให้หางตาตกลงมานิดหนึ่ง สอดคล้องกับอารมณ์ตอนแถลงข่าวว่า เราต้องเสียใจกับผู้เสียหาย ไม่มีเครื่องประดับใดๆแม้แต่นาฬิกา เพื่อไม่ให้ดูลุคแพงไป เพราะมีความดราม่าในเรื่องนี้อยู่ shading highlight ให้ดูสะอาดตาเผื่อเวลาร้องไห้น่าจะไม่ดูเละ แสกกลางเปิดหน้าม้าทำให้ดูน่าเชื่อถือว่าแสกข้างปัดหน้าม้าลงมา match สีปากกับสีแดงตุ่น สีแดงทำให้พูดมีพลังและถ้าสีแดงสดดูหน้าหมั่นไส้ไปต้องเป็นลุคแดงตุ่นๆเพื่อไม่ให้ match กับหางตาตก ดูเสียใจกับเหตุการณ์จริงๆ สรุปเขาวาง costume และหน้าผมมาแฮชแท็กทุกระเบียด ถ้ากลับไปดูลุคที่เคยขึ้นเวทีใหญ่จะกรีดตาเฉี่ยวกว่านี้ ปาดผมเรียบเพื่อให้ feel ลุคบอสสาว บางงานเป็นสูทสีแดงทาปากแดงแป๊ด เพื่อดึงพลังและความโดดเด่น การแต่งตัวทำหน้าผมของผู้หญิง ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยสร้าง feel และพลังบางอย่างได้ด้วยสิ่งที่สะท้อนในตัวเราปลอนี่เป็นเพียงการถอดโค้ดจากการแต่งตัวไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาข่าวแต่อย่างใดปลสองเสียใจกับผู้เสียหายทุกท่าน รอการพิสูจน์ข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ